สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูขายที่ดินนะคะ วันนี้เรามีที่ดินสวยๆมานำเสนอในราคาที่ไม่แรงมาก อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่ดินแปลงนี้มีจำนวนหกไร่ เป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกครุฑเขียว ราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทเท่านั้น การเดินทางมาจากกรุงเทพ ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร แล้วก็เข้ามาจากถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยอีกสามกิโลเมตรจากสามกิโลเมตรเข้ามาถึงแปลงเลาะถนนดินคันคลองเข้ามาอีกจากเจ็ดร้อยเมตรนะคะจะถึงแปลงเดี๋ยวเราจะพาชมที่นะคะ อันนี้ ด้านข้างจะติดคลองน้ำ ลักษณะที่จะเป็นอย่างนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ อันนี้จะเป็นคลองน้ำนะคะด้านข้างคลองนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเรา ต้องเอารถมาปรับนะคะคลองมันจะสวยค่ะ แล้วก็การเดินทางสะดวกสบายด้วยค่ะใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะแหล่งท่องเที่ยวมากมายในตำบลชะอมนะคะ ร้านกาแฟร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะๆแยะมากมายเดี๋ยวเราจะ พาชมเข้าไปด้านแปลงนะคะด้านข้าง พาไปดูเสา มีเพื่อนบ้านไหมก็มีเพื่อนบ้านนะ มีเพื่อนบ้านอยู่ค่ะถ้าใครชอบธรรมชาติแปลงนี้เหมาะมากเลยเป็นธรรมชาติสุดๆเลย อากาศดีด้วย มองเห็นวิวนะคะ มันอาจจะมีต้นยางปิดบังมั่งเล็กน้อยนะคะ มีจำนวนหกไร่ ไร่ละหนึ่งล้านบาท เป็นนสสามกครุฑเขียวพร้อมโอนเลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายด้วยค่ะ อันนี้คือลักษณะคลองน้ำนะคะแล้วก็ลักษณะพื้นที่ที่เราเดินอยู่นะคะ
ที่ดินติดที่ดินติดถึงไหน
ถึงกอไผ่ค่ะ
โบ โน่นเลยก็ไผ่
กอไผ่นี้
โน่นยูคา
อ๋อถึงยูคาเลยค่ะ
ยูคาไม่ใช่ของเรา
ยูคาเป็นแดนนะคะไม่ใช่ของเราในแปลงนะคะ
ในพื้นที่มีอะไรบ้าง
ในพื้นที่มีเขาปลูกไม้ล้อมไว้ใช่ไหมคะคุณสมาน
เขามีต้นอะไรบ้าง
มีต้นอะไรพิกุลมีต้นพิกุลอยู่ค่ะ แล้วก็มี บ่อน้ำใช่ไหมคะคุณพี่ มีบ่อน้ำอยู่ในที่ด้วย
มีต้นอะไรมั่ง ในพื้นที่
มีพิกุลน่ะเห็นแต่ต้นพิกุลอย่างเดียวอ่ะ
ไหนต้นพิกุล
นี่ไม่ใช่พิกุลหรือมะขนุน ใช่ไหม
ขนุน
ขนุนอ๋อนั่นมะยงชิด
เออมีต้นขนุนผลไม้
มะยง ไม่แต่ผลไม้นะคะเมื่อกี้ขอโทษที มีขนุนมะยงชิดแล้วก็กระท้อน แล้วก็มีไผ่
อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเนาะ นี่ฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นคลองน้ำตรงนี้สูง
อันนี้ติดติดคลองที่ดินติดคลองน้ำนี่กว้างยาวเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเมตรค่ะ
หนึ่งร้อยเมตรนะ
ลักษณะน้ำการเรียงหินเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้ที่ดินติดคลองน้ำ
เป็นนสสามกครุฑเขียวนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสวนอ่าขนุนเนาะ
มีขนุน
เดี๋ยวพาไปชม
มีมะยงชิด
พี่โยคิดกี่ต้นสองสามต้น
ใช่นอกนั้นจะเป็นขนุนค่ะ นี่นี่ ส้มโอแม่นบ่
ขนุนนี่โตแล้วเนาะ
โตแล้วค่ะ
อ่าเขาน่าจะปลูกได้ประมาณสักสี่ห้าปีแล้วแหละ นี่เนาะก็จะเป็น อ่า มีมะนาวขนุนกล้วยเนาะ
มะนาวน่าจะออกลูกแล้วค่ะ
ในพื้นที่ของเรานี่ฮะ อันนี้จะย้อนแสงหน่อยนะพี่ นี่ถ่ายเช้าหน่อย
มะนาวก็มีอยู่ประมาณเกือบสิบต้นได้อยู่ค่ะ ขนุนจะเยอะหน่อย
อ่าไป ดูพื้นที่รอบๆเนาะก็จะมีเดี๋ยวเราเดินตัดเข้าไปทางนู้นน่าจะได้มั้ง
เดี๋ยวเรา ตัดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมด้านข้างค่ะ พี่ก็พูดไปก่อนเลย
นี่ในพื้นที่ก็จะเป็นอ่าเป็นป่า ขนุนเนาะสวนขนุน นี่ฮะ แล้วก็จะมีบ่อ ในพื้นที่ประมาณสักหนึ่งงานฮะ หนึ่งงานหรือห้าสิบตาราง เดี๋ยว น่าจะหนึ่งงานฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นบ่อประมาณสักหนึ่งงาน บ่อน้ำฮะในการเกษตร อ่ารดน้ำต้นไม้เนาะ ในพื้นที่ก็จะเป็น อ่าขนุน น่าจะอยู่ประมาณสักสองไร่นะ น่าจะอยู่ประมาณสักสองไร่ นี่ฮะพื้นที่ เดี๋ยวชมยาวๆเลยพี่ นี่มีผลไม้กล้วยขนุน มะยงชิด มีไม่กี่ต้น ขนุนน่าจะเยอะนะฮะประมาณสัก อ่ารวมๆ สองร้อยกว่าต้น ด้านนี้ก็จะมองเห็นวิวเขานะ วิวเขาใหญ่ นี่ฮะ ก็จะบังเพื่อนบ้านหน่อย เนาะนี่ก็คือวิว วิวเขาใหญ่ฮะ ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี อ่าเดี๋ยวให้คุณปู คุณปูรายละเอียดหน่อยดิเฮ้ย มาแล้ว
ที่แปลงนี้นะคะมีจำนวนหกไร่ค่ะ
ได้ เออได้ยินหรือเปล่าเดินมา
ได้ยินไหม ขอโทษทีเดินคนละทางกันค่ะ ที่แปลงนี้มีจำนวนหกไร่นะคะราคาไร่ละหนึ่งล้านบาท เป็นเอกสารสิทธิ์นสสามกครุฑเขียวค่ะ การเดินทางนะคะจากกรุงเทพหนึ่งร้อยกิโลเมตรค่ะมาถึงถนนสี่เลนเส้นพนาแก่งคอยเข้ามาอีกสามกิโลเมตรจากสามกิโลเมตรนะคะเข้าถึงแปลงเลาะถนนนินคันคลองเข้ามาอีกเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ ถึงแปลงเลยค่ะถนนดินละเลาะคันคลองนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นทางแบบนี้เข้ามานะคะเห็นไหมคะ รายละเอียดนะคะเจ้าของจะจ่ายค่าโอนค่าภาษีทั้งหมดเลยนะคะโดยที่คนซื้อไม่ต้องจ่ายนะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะมีจำนวนหกไร่ค่ะไร่ละ หนึ่งล้านบาท เป็นนสสามกครุฑเขียวนะคะติดต่อได้นะคะเบอร์ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สามเบอร์คุณสมานนะคะแล้วก็เบอร์ปูศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ค่ะ นัดดูที่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ